เข้มแหละ
บ่ละมะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยับมา วันนี้เราจะส่งคน กลับกรุงเทพนะคะอำลาด้วยเมนูขนมจีนน้ำนัวของ
KPP ค่ะ
นี่เส้นเล็กเหนียวนุ่มอย่างนี้เลย เออเพิ่นต้มพอดีละเกดเพิ่นเฮ็ดกินแซ่บเลยจ้ะ อยู่นาน อยู่น้อยโพด
แม่น
3 มื้อ4 มื้อนึงเนาะต้องไปสู่งานเช้าอีกระเบอ ใครแต่ว่า บ่ได้ไปนั่งรถตู้เนาะ
แม่น
ก็เลยแบบไม่ค่อยเศร้าสักเท่าไหร่เศร้าอยู่เลยเนาะ พอดีบ่
เศร้าเบิดอะ
ต้องเติมอีกบ่
ขึ้นหอดแม่
อืม อืม อืม
ขึ้นหอดอ้ายจ้ะที่หนึ่ง
ไม่ที่สองบ่
อืม
ปูดอง ดองเองนะคะแช่โซดาสะอาดสะอาด เข้มเอาไปจักโอ้ไข่ นี่ปิงบ่ อันนี้เป็นกระปูที่ไป งมมา ให้คุณแม่ อร่อยเนาะ กินยำใดก็แซ่บ วันหยุดจะแม่นไปไวแล้ว กล่อง iPhone นี่มันชัดเกตอีหลีเนาะเกตเราบ่ได้ดำเลยจ้ะ แต่ในกล่องน่ะ จะเพิ่นในกล่อง
ยำแล้วมันเลาะอะ
ดำ
ปกติบ่ได้ ปกติบ่ดำเพราะบ่ได้ถึกแดดเลย
อยู่แถวใดนะ
หึ
อยู่แถวใดนะ
อยู่แพร่กษา
แพร่กษา อยู่สมุทรปราการ กระปูนี่บ่แม่นไผสิดองก็เป็นเด้อ อันนี้แค่2ห่อใช่ไหมเยอะนะเนาะ
เยอะ
เล็กเหนียวนุ่มอร่อยมาก
ใหญ่เลยนะ
ปูมีแต่ไข่ จังหน่อยเพิ่นก็ต้องไปเก็บ เสื้อผ้า ยัดใส่กระเป๋า
กลับบ้าน กลับบ้านนะ
สงกรานต์มาแล้ว
บ่ฮู้
คิดว่าไม่ได้มา มันไกลพ้นเนาะ ถ้ามาดุกับเงินก็หาแบบเก็บเงินบ่ได้ล่ะ
อยากนั่งรถ
เมื่อยบ่
เอาเปลือก
เอาเปลือก
ของเจ้าของไม่เคยของใครขี้เค็มเกิน
แม่เพิ่นอยู่เหรอ แม่เพิ่นมาตั้งให้บ่
แม่
อันนี้ของ แม่น้องโบเออคือสะอาดวะโอ้ใส่กระเทียมพร้อมดองเกาหลีบ่
แม่
หายังซ่อนบ่ มีอยู่ไหน
ส่วน
มี3อันเด้อ มา กิน
ดองซอสโกชูจัง
วันนี้อยู่กับลูกครบพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ น้องโบทางขวา รายงานโตสิ
สวัสดีค่ะชื่อโบโบบี้ค่ะ
โบวีอันนี้เด้เปลี่ยนสื่ออยู่บ่
อันนี้บอกซื้อกาลเกตเลย ไปอยู่คนซื้อกาลเกตเลย
บ่
เพราะคนซื้อเกตหลายอยู่เฮือนติดกันกับซื้อเกต เขาซื้อลูกเกตเขาซื้อกาลเกต
เบิ่งนี่ละบัว ไข่ละ
ว้าว อยากสีเหลือง อืม
เอก
มากแน่นอนเลยสำหรับข่อยข่อยว่าเค็ม
อะไร
น้ำนัวเขาใส่จากหัว สาม
สามเอ้ยสอง
สอง
กระปูอร่อยอร่อย กล้ามใหญ่ๆ กระเค็ม เราบ่ได้เอาออกมาจากนี่บะ
อืม
อยู่แบบนี้ตลอดเลย
อืม
บ่โบเอ้ย
เฮ้ย
กินเบิ้ง เกลียดแล้วบ่กินกระปูเลยจ้ะ ปูเล็กๆอร่อยแท้ๆ
อืม แซ่บ
เค็มแหละ
โบละมะ
เข้มหนัง กินเยอะไม่ได้นะคะ เรื่องห้าม
ปูเยอะมาก
พอยามนี้ยามปูนา
อันนี้ปูหิน นี่ปูนาเนี่ย บัวขุดเนี่ย ปูหิน ปูแดกภาษาโซด แซ่บแท้
อืม
กินยำแดกก็ซอยแซ่บ น้ำนัวเนี่ย อะไร ปูอร่อยมาก
โอ้ย ผักอีหยังนี่คือเป็นตาแซ่บ
สลัดคอส แต่เมื่อวาน
แม่นเด้อ
สามคนยังบ่หมดเลยอะ แรกๆเห็นขึ้นหน่อยเอายานบ่อิ่มในเมื่อกี้นี่
ก็ตอนนั้นจิไปหาอีหยัง
ฮะ ไม่ใส่
แม่แปว เห็นรถแม่แปวจอดอยู่
บ่ ไปหาเขียด หรือว่าไปซ่อน ไปเอาปลาตรงนั้น เอาซ่อนกระปู
เอาอ่อนซอนหูดังเขาอยู่ในกล่องดังคือโด่งเถอะวะ
เอากระโดงได้เหรอ
ในกระจกมันบ่โด่ง ในกล่องมันโด่ง
มองมุมข้าง เด็กน้อยสองคนนี่ เด็กน้อยสองคนนี่ไม่ต้องไปทำศัลยกรรมอะไรเลย สวยเลย วาสนาเขา ระยงระยางอยู่
ไปสักปาก
สั่งให้ยัง
ให้ปากมันมีสี ตลอดไป
มันอยู่แบบนั้นเหรอ
มันแบบ
มันก็ค่อยจางไปก็คือคิ้วเนี่ยนะ แต่คิ้วข่อยนี่อยู่ตลอดเลยข่อยจะให้มันจาง ของยายวินอะเติมตลอดข่อยบ่เติมเลยข่อยพอแล้ว
มันเริ่มแดงแล้วเลย
อืม
เนี่ย
เนาะ คือผมนี่มันจะ แรกๆแบบน้ำตาลเนี่ยมันนี่นะ
อืม
เนาะ มาละมีหอมหมอย โบของแขแสบจะเปิดใจเอา จะเปิดใจกินแค่ตรงนี้มันจะก็ไม่ได้กินอันนี้
เจ้าดองอิ่มอะ
เออ
กินเลย
แต่พวกที่เขาเอาใส่ส้มตำหั่นเด้ ให้จังไหนเหรอ ไอ้บอมอยู่แล้ว
อยู่
จบเนาะงานเลี้ยง มีเลิกลาเนาะ
งานดี
สิให้อยู่บ่เกต มีน้ำตาปะ
ให้นะ ทำหอดผุน
ฮะ ต้องขึ้นได้ไหม รีให้ในรถ คือรอบก่อน
บ่รอบก่อนไม่ได้ให้ในรถ
ให้ตอนใดให้ตอนหอดบะ
ฮอดแล้วจนผ่านมาแล้ว เขาเจ้าหั้นนะทวงเฮา เขาเอ้ยอันเอ้ยปุ๋ย บ่คิดฮอดแม่ฮะ คิดฮอดเลยบัดนี้ไห้เลย ถ้าเขาเจ้าบ่ทวงเฮาบ่ไห้
คือไผ
เอ้ยที่เขาอยู่เฮ็ดงานนำเฮานั่นแหละเขาเป็นหัวหน้า เขาก็เป็นคนสกลนั่นแหละ
เป็นห้อง
เมื่อวานเล่า เป็นตับ มันนี่ตาย คักอยู่ ไป กินแหน่ด้วยทำแดงเป็นตาแซ่บอ่ะ
กินเบิ่งจืดพอได้เขาล้น
นี่แหละบอกโฟลิดัน
เอาไว้ค่ายว่าเฮงรูดอย
ให้ดอย ปูนเนี่ยบทิมนะจ๊ะ กินมาเมื่อก็ ใส่ตู้เย็นไว้ เหมือนเดิม
ปูนใหญ่เนาะ
เพื่อที่ได้
สะใจ
ถึงงูกัดเด้อ รู้ว่าใครจะไปหาหอยเลื่อยปะ มาเร็วนี้เนาะ
เป็นยังบ่ได้อยู่ได้
แล้วเปิดงานมันไหนเหรอ
เมื่ออื่น
อ้าวมันวันที่4ฮะ ที่3ฮะ วันที่ใด
วันที่ 4
เอาแต่ว่าแสดงว่ามื้ออื่นเขาจะต้องไปอันนั้นเลย
ไปใส่
หาแนวกิน
แม่
มื้ออื่นเฮา จริงๆตามกำหนดมันบ่มื้อนี้ แต่ว่าโรงเรียนหยุดให้อีกมื้อหนึ่ง
หยุดมันนี่บะ
แม่
จองตัวได้วันที่6ไปโรงพยาบาลปิ้น
เขาละอ้าวครบแล้วบ่
เรียวเนาะ6 เดือน
อันนี้ HIV ใช่ไหม หรือว่ามะเร็งเต้านม
HIV เอด ไวบ่ไวเนาะ6 เดือน ใส่เนาะกิ๊กเอา ขุ่นแล้วเนาะเนี่ย พอดีแซ่บจ้ะ อิ่มอยู่บ่โบ อิ่มอยู่บ่
พอดี
อวยพรให้น้องเกดเดินทางโดยปลอดภัยนะคะขนเงินขนทองกลับมา ตั้งใจเหตุงานนะคะเหตุงาน น้องเกดนี่ก็ถือว่าเป็นคนเริ่มทำงานเร็ว นะคะคนที่เฮ็ดงานเร็วเนี่ยจะมีโอกาสที่จะ รวยกว่าเพื่อนมีกว่าเพื่อนนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ